สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่ อาจจะใกล้ตัวหลาย ๆ คนเหมือนกัน โดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ หรือว่ามีการกู้ยืมเงินกัน นั่นก็คือเรื่องของการจำนองค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่าถ้าเรากำลังจะซื้อบ้านมือสองหรืออาจจะกำลังจะได้รับที่ดินเป็นมรดกมาเนี่ยสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยที่ต้องเช็คให้ดีก็คือทรัพย์นั้นๆ มันติดจำนองอยู่หรือเปล่า เพราะถ้าติดจำนองอยู่เนี่ยมันจะมีผลทางกฎหมายตามมาอีกเยอะเลยค่ะ วันนี้เราเลยจะมาแกะรอยเรื่องนี้กัน ตั้งแต่ว่าถ้าลูกหนี้เขาไม่จ่ายเนี่ยเจ้าหนี้จะทำยังไงได้บ้าง แล้วสิทธิของคนที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องทีหลัง อย่างคนที่ซื้อต่อมาหรือรับโอนมาจะเป็นยังไง แล้วสุดท้ายเลยไอ้สัญญาจำนองเนี่ยมันจะจบลงตรงไหนสิ้นสุดลงได้ยังไงบ้างค่ะ
ครับ ประเด็นพวกนี้เอาจริง ๆสำคัญมากเลยนะครับในทางปฏิบัติ เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็มาจากเอกสารการสอนชุดวิชากฎหมายพาณิชย์และธุรกิจ 2 หน่วยที่ 3 ของมสธนะครับ ซึ่งก็ให้ข้อมูลค่อนข้างครอบคลุมทีเดียว
ค่ะเป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจหลักการสำคัญสำคัญ แล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่แค่แบบว่าท่องจำมาตรากฎหมายกันไปนะคะ แต่อยากให้เห็นภาพรวมว่าถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้จริง ๆ เราควรจะมองประเด็นไหนเป็นพิเศษ หรือว่าต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง
ถูกต้องครับ เพราะว่าเรื่องจำนองเนี่ยมันมักจะเกี่ยวกับหนี้สินที่มูลค่าค่อนข้างสูง การเข้าใจกระบวนการต่างๆ สิทธิหน้าที่ของคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งเจ้าหนี้ที่เราเรียกว่าผู้รับจำนอง หรือฝั่งลูกหนี้หรือเจ้าของทรัพย์เองที่อาจจะเป็นผู้จำนอง หรือว่าผู้รับโอนทรัพย์มาทีหลังเนี่ยการเข้าใจตรงนี้จะช่วยให้เรา จัดการสถานการณ์ได้ดีขึ้น ปกป้องผลประโยชน์ตัวเองได้ดีขึ้นด้วยครับ วันนี้เราก็จะคุยกันโดยอ้างอิงถึงหลักกฎหมายสำคัญๆนะครับ ควบคู่ไปกับแนวทางที่ศาลฎีกาเคยตัดสินวางแนวไว้ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าฎีกา เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ในทางปฏิบัติกันไปเลยครับ
ได้เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ สมมุติว่าสถานการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว ลูกหนี้ผิดนัด ไม่จ่ายหนี้ตามที่ตกลงกันไว้ ทีนี้ฝั่งเจ้าหนี้หรือผู้รับจำนองเนี่ยเขามีเครื่องมือทางกฎหมายอะไรบ้างคะ ที่จะมาจัดการกับทรัพย์สินที่จำนองไว้
ครับ หลักๆ เลยเนี่ยกฎหมายเปิดช่องทางให้ผู้รับจำนองดำเนินการได้ สองแนวทางใหญ่ ๆ ครับ
แนวทางแรกคืออะไรคะ
แนวทางแรกที่ นิยมใช้กันมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือการฟ้องร้องต่อศาลเพื่อบังคับจำนอง หรือที่เราอาจจะคุ้นๆกันว่า ฟ้องยึดทรัพย์ขายทอดตลาด อันนี้เป็นไปตามหลักในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 728 ครับ กระบวนการก็คือ ผู้รับจำนองก็จะไปยื่นฟ้องศาลขอให้ศาลมีคำสั่งยึดทรัพย์ที่จำนองนั้น เอาไปขายทอดตลาด และพอขายได้เงินมาเท่าไหร่ ก็เอาเงินนั้นมาชำระหนี้คืนให้ตัวเองครับ
ฟังดูเหมือนจะตรงไปตรงมานะคะ แต่ว่าก่อนจะไปถึงขั้นฟ้องศาลได้เลยเนี่ย มันมีขั้นตอนอะไรที่ต้องทำก่อนไหมคะ หรือว่าอยู่ๆก็ฟ้องได้เลย
มีครับ แล้วก็สำคัญมาก ๆ ด้วยคือกฎหมายกำหนดไว้เลยนะครับว่าก่อนที่จะฟ้องได้เนี่ยผู้รับจำนองต้องส่งเอกสารที่เรียกว่าหนังสือบอกกล่าว ไปให้ลูกหนี้ทราบก่อน บอกให้เขารู้ตัวว่าเนี่ยให้มาชำระหนี้ภายในเวลาที่เหมาะสมนะ ซึ่งกฎหมายก็กำหนดขั้นต่ำไว้อีกว่าต้องไม่น้อยกว่า 60 วัน นับจากวันที่ลูกหนี้เขาได้รับหนังสือบอกกล่าวนั้น การบอกกล่าวนี้สำคัญจริง ๆ ครับ มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาหลายฉบับเลยที่ยืนยันว่าถ้าไม่ได้บอกกล่าวหรือบอกกล่าวแล้ว แต่ยังไม่ครบ 60 วันดีเนี่ยการฟ้องบังคับจำนองนั้นก็ยังทำไม่ได้นะครับ ถือว่ายังไม่เข้าเงื่อนไข
อ๋อ ค่ะค่ะ หมายความว่าอยู่ๆจะฟ้องเลยไม่ได้ ต้องให้โอกาสลูกหนี้ก่อน อย่างน้อยๆก็ 60 วัน แล้วถ้าเกิดว่าทรัพย์นั้นมันเปลี่ยนมือไปแล้วล่ะคะ สมมุติลูกหนี้เดิมเขาขายบ้านให้คนอื่นไปแล้ว คนที่ซื้อไปใหม่หรือที่เราเรียกว่าผู้รับโอนทรัพย์เนี่ย เขาต้องได้รับหนังสือบอกกล่าวนี้ด้วยไหมคะ
คำถามดีมากครับ กฎหมายมองเผื่อไว้ในจุดนี้เหมือนกัน ตามมาตรา 735 บอกไว้เลยครับว่า ถ้ามีผู้รับโอนทรัพย์สินซึ่งจำนองไปแล้วเนี่ย ผู้รับจำนองก็ต้องส่งหนังสือบอกกล่าวฉบับเดียวกันกับที่ส่งให้ลูกหนี้เนี่ยแหละ ส่งไปให้ผู้รับโอนทราบด้วยนะครับ โดยต้องส่งภายใน 15 วัน นับแต่วันที่บอกกล่าวลูกหนี้ไป ถ้าไม่ได้ทำแบบนี้เนี่ย ผู้รับจำนองจะไปยกเอาสิทธิบังคับจำนองมาอ้างกับผู้รับโอนคนใหม่ เขาก็ยังทำไม่ได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ นั่นคือวิธีแรกคือฟ้องขายทอดตลาด แล้วอีกวิธีหนึ่งล่ะคะ เห็นว่ามีสองวิธี
ครับ อีกวิธีหนึ่งเขาเรียกว่าการฟ้องเอาทรัพย์จำนองหลุดเป็นสิทธิครับ อันนี้จะอยู่ในมาตรา 729 วิธีนี้จะต่างจากวิธีแรกเลย คือไม่ได้ฟ้องเพื่อให้เอาทรัพย์ไปขาย แต่เป็นการฟ้องขอให้ศาลตัดสินไปเลยว่า ให้ทรัพย์สินที่จำนองนั้นน่ะตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้รับจำนองไปเลย
เอ๊ะ ฟังดูเหมือนจะง่ายกว่าวิธีแรกนะคะ ไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องขายทอดตลาดด้วย
ในทางทฤษฎีอาจจะฟังดูง่ายกว่านะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ย วิธีนี้มีเงื่อนไขที่เข้มงวดมากๆครับ เรียกว่าโอกาสที่จะทำได้จริง ๆ นี้ยากมากๆเลย มันต้องเข้าเงื่อนไขครบทุกข้อตามที่กฎหมายกำหนดเลยนะครับ คือ ข้อแรก ลูกหนี้ต้องค้างจ่ายดอกเบี้ยมานานมาก คือต้องถึง 5 ปีเต็มเลย ข้อ 2 ตัวเจ้าของทรัพย์หรือผู้จำนองเนี่ยพิสูจน์ให้ศาลเห็นไม่ได้ว่า ราคาทรัพย์สินนั้นมันสูงกว่ายอดหนี้ทั้งหมดที่ค้างอยู่ คือพูดง่ายๆว่าราคาทรัพย์มันไม่ท่วมหนี้แล้ว และข้อ 3 ที่สำคัญอีกอย่างคือ ต้องไม่มีการจำนองรายอื่น หรือไม่มีสิทธิพิเศษอื่น ๆ ที่เรียกว่าบุริมสิทธิ์ ซึ่งเป็นสิทธิที่จะได้เงินก่อนเจ้าหนี้อื่นตามกฎหมายนะครับ จดทะเบียนซ้อนอยู่บนทรัพย์ชิ้นนั้นเลยแม้แต่รายเดียว
โห ฟังเงื่อนไขแล้วก็พอจะเข้าใจเลยค่ะว่าทำไมถึงเกิดยากในทางปฏิบัติจริง ๆ คงมีไม่กี่กรณีหรอกมั้งคะที่จะเข้าครบทุกข้อแบบนี้เป๊ะ
ใช่ครับ ยากมากจริงๆ แล้วก็เช่นเดียวกับวิธีแรกนะครับ ก่อนที่จะใช้วิธีฟ้องเอาทรัพย์หลุดเป็นสิทธิแบบนี้ได้เนี่ย ผู้รับจำนองก็ต้องทำตามขั้นตอนเดิม คือส่งหนังสือบอกกล่าวให้ลูกหนี้ชำระหนี้ภายในเวลาไม่น้อยกว่า 60 วันก่อนเหมือนกันครับ
ทีนี้มันก็อาจจะมีกรณีที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าทรัพย์มีแค่ชิ้นเดียว แต่ว่าดันเอาไปจำนองไว้กับเจ้าหนี้หลายคนเลย หรือกลับกันเจ้าหนี้มีคนเดียว แต่ว่าจำนองทรัพย์ไว้หลายชิ้นเป็นหลักประกัน แบบนี้กฎหมายมีทางออกให้ยังไงบ้างคะ
ครับ กฎหมายก็จัดการเรื่องพวกนี้ไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เริ่มจากกรณีแรกก่อน คือทรัพย์ชิ้นเดียว แต่จำนองประกันหนี้ให้เจ้าหนี้หลายราย หลักการสำคัญที่กฎหมายวางไว้เลยคือเรื่องของลำดับครับ ใครมาก่อนได้ก่อน ดูจากวันและเวลาที่ไปจดทะเบียนจำนองที่สำนักงานที่ดินนั่นแหละครับ ใครจดทะเบียนก่อนก็ถือว่าเป็นผู้รับจำนองลำดับแรก มีสิทธิที่จะได้รับชำระหนี้ก่อนคนลำดับถัดๆไปครับ
อ๋อ หมายความว่าตอนที่ขายทอดตลาดได้เงินมา ก็ต้องเอาไปจ่ายให้เจ้าหนี้คนที่จดทะเบียนก่อนจนครบหนี้ของเขาก่อนเลย ถ้าเหลือถึงค่อยให้คนถัดไปแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ เงินที่ได้จากการขายทอดตลาดเนี่ย จะเอามาแบ่งจ่ายตามลำดับการจดทะเบียนเลย ลำดับแรกได้เต็มไปก่อน ถ้าเงินยังเหลือก็ให้ลำดับ 2 ถ้ายังเหลืออีกก็ให้ลำดับ 3 ไปเรื่อยๆ จนกว่าเงินจะหมด ถ้าเงินมันไม่พอตั้งแต่ลำดับแรก ๆ คนที่อยู่ลำดับท้ายๆ ก็อาจจะไม่ได้เงินเลย หรืออาจจะได้ไปแค่บางส่วนเท่านั้นเองครับ
ขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ สมมุติว่ามีที่ดินอยู่แปลงหนึ่ง เจ้าของเอาไปจำนองไว้กับนายกเป็นคนแรกเลยหนี้700,000 บาท จดทะเบียนวันที่ 1 มกราคม ต่อมาวันที่ 1 มีนาคม เจ้าของคนเดิมนี่แหละ ก็เอาที่ดินแปลงเดิมไปจำนองซ้อนกับนายขออีกคนหนึ่งหนี้ 500,000 บาท ทีนี้เกิดปัญหาขึ้นมา ต้องบังคับจำนองขายทอดตลาดที่ดินแปลงนี้ไป ได้เงินมาสุทธิ 1 ล้านบาทพอดี เงินก้อนนี้ก็ต้องเอาไปจ่ายให้นายกซึ่งเป็นเจ้าหนี้ลำดับแรกก่อน ให้ครบเต็มจำนวน 700,000 บาท พอจ่ายให้นายกไปแล้วก็จะเหลือเงินอยู่ 300,000 บาทใช่ไหมครับ เงิน 300,000 บาทที่เหลือเนี่ยแหละ ก็เอาไปจ่ายให้นายขอ ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ลำดับ 2 ซึ่งก็จะเห็นว่านายขอเนี่ยได้เงินไปแค่ 300,000 บาท ทั้งๆที่หนี้จริง ๆ คือ 500,000 ก็ยังขาดอยู่อีก 200,000 บาทครับ
และอย่างกรณีนายขอที่เป็นลำดับหลังแล้วดูเหมือนจะได้เงินไม่ครบเนี่ยเขาสามารถไปจ่ายหนี้แทนนายกเพื่อให้ตัวเองขยับลำดับขึ้นมาได้ไหมคะ แบบว่าเคลียร์ทางข้างหน้าก่อน
ทำได้ครับ กฎหมายมีช่องทางให้ทำแบบนั้นได้ เรียกว่าการรับช่วงสิทธิ คือถ้าผู้รับจำนองลำดับหลัง อย่างนายขอในตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ เห็นว่าถ้าปล่อยให้ลำดับแรกคือนายกบังคับจำนองไปก่อน ตัวเองอาจจะได้อะไรเลย ก็อาจจะยอมคว้าเงินตัวเองเนี่ยไปชำระหนี้ให้นายกจนครบเลย พอนายกได้รับชำระหนี้ครบ จำนองลำดับแรกก็ระงับไป นายขอก็จะเข้ารับช่วงสิทธิของนายกนั้นมาแทน กลายเป็นเสมือนเจ้าหนี้ลำดับแรกไปเลยครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ เคลียร์เลยประเด็นทรัพย์ชิ้นเดียวหลายเจ้าหนี้ ทีนี้ถ้ากลับกันล่ะคะ ทรัพย์หลายชิ้นแต่ประกันหนี้ให้เจ้าหนี้คนเดียว อย่างเช่น จำนองทั้งบ้านแล้วก็ที่ดินอีกแปลง ไว้กับธนาคารเดียวกันเลย แบบนี้ธนาคารจะเลือกยึดอะไรก่อนได้ไหมคะ หรือต้องยึดพร้อมกันหมด
กรณีนี้กฎหมายให้สิทธิแก่ผู้รับจำนองในการเลือกครับ คือผู้รับจำนองเนี่ยมีสิทธิจะเลือกได้เลยว่า จะบังคับจำนองเอาจากทรัพย์ชิ้นไหนก่อนก็ได้ จะเลือกบังคับจากบ้านก่อน หรือจะบังคับจากที่ดินก่อน หรือจะเลือกบังคับไปพร้อม ๆ กันทั้งสองอย่างเลยก็ได้ทำได้หมดเลยครับ จนกว่าจะได้รับชำระหนี้ครบตามจำนวน เว้นแต่ว่าในสัญญาจำนองที่ทำกันไว้น่ะ จะไปตกลงกันไว้เป็นอย่างอื่น เป็นการเฉพาะเจาะจง เช่น ตกลงกันว่าให้บังคับจากที่ดินให้หมดก่อนนะ ถ้ายังไม่พอค่อยมาบังคับจากบ้าน แบบนี้ก็ต้องเป็นไปตามข้อตกลงนั้นครับ
แล้วถ้าเกิดว่าทรัพย์หลายชิ้นนั้น คนที่เอามาจำนองเป็นคนละคนกันล่ะคะ เช่นนายกเอาบ้านตัวเองมาจำนอง แล้วนางขอก็เอาที่ดินตัวเองมาจำนอง เพื่อค้ำประกันหนี้ก้อนเดียวกันให้นายขอกู้เงินไป
ถ้าเป็นกรณีที่มีผู้จำนองหลายคนแบบนี้ แล้วในสัญญาไม่ได้ตกลงลำดับ หรือสัดส่วนความรับผิดกันไว้ กฎหมายบอกให้เฉลี่ยภาระหนี้กันไปครับ โดยให้เฉลี่ยตามส่วนของราคาของทรัพย์สินแต่ละชิ้น ณ เวลานั้นที่กำลังจะบังคับจำนองกันครับ
ถึงคำถามที่ดิฉันว่าหลายคนน่าจะอยากรู้ที่สุดเลยนะคะ คือถ้าฟ้องบังคับจำนองไปแล้ว ขายทอดตลาดทรัพย์สินไปเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าเงินที่ได้มาเนี่ย มันยังไม่พอจ่ายหนี้ทั้งหมดเลย ส่วนที่ยังขาดไปนี่ลูกหนี้ยังต้องรับผิดชอบต่อไหมคะ หรือว่าพอขายทรัพย์ไปแล้วก็คือจบกันแค่นั้น
ครับ นี่เป็นอีกจุดสำคัญเลยนะครับ ที่คนมักจะเข้าใจผิดกันบ่อยๆ คือหลักทั่วไปเลยนะครับ ตามมาตรา 733 วรรคหนึ่งของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยบอกไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยว่า ถ้าขายทอดตลาดทรัพย์สินที่จำนองแล้วได้เงินสุทธิมา น้อยกว่าจำนวนหนี้ที่ค้างชำระกันอยู่ ซึ่งก็รวมทั้งเงินต้นดอกเบี้ยค่าใช้จ่ายต่างๆ ด้วยนะครับ ส่วนที่ยังขาดอยู่เท่าไหร่นั้น โดยหลักแล้วลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบครับ
จริงเหรอคะ หมายความว่าถ้าสมมติขายบ้านใช้หนี้ไปแล้ว ได้เงินมาไม่พอ ส่วนที่ขาดไปเจ้าหนี้ก็มาเรียกเพิ่มจากลูกหนี้ไม่ได้แล้ว
นั่นเลยครับ กฎหมายถือว่าเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งของเจ้าหนี้ที่เลือกรับหลักประกันเป็นการจำนอง แต่ว่านะครับกฎหมายก็เปิดช่องข้อยกเว้นไว้เหมือนกัน ลูกหนี้อาจจะต้องรับผิดชอบในส่วนที่ขาดได้ครับ ถ้ามันเข้าเงื่อนไขบางอย่าง คือข้อแรกต้องมีข้อตกลงกันไว้ชัดเจนในสัญญาจำนองเลยนะครับ ต้องเขียนระบุไว้ชัดๆเลยว่า หากบังคับจำนองได้เงินไม่พอชำระหนี้ ให้ลูกหนี้ยังคงต้องรับผิดชอบในส่วนที่ขาดจนครบ ต้องมีข้อความทำนองนี้เลย ข้อ 2 ในบางกรณีศาลอาจจะดูเงื่อนไขอื่นประกอบด้วย เช่น ตอนทำสัญญาจำนองน่ะราคาประเมินทรัพย์สิน มันต่ำกว่าวงเงินหนี้ที่กู้ยืมกันอยู่แล้วหรือเปล่า เป็นต้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องมีสัญญาเขียนไว้ชัดเจนถึงจะเรียกส่วนที่ขาดได้ แล้วถ้าเป็นการบังคับจำนองแบบเอาทรัพย์หลุดเป็นสิทธิล่ะคะ ที่ว่าทำได้ยากๆเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่ามันทำได้ขึ้นมาจริง ๆ ลูกหนี้ต้องรับผิดส่วนขาดไหมคะ ถ้าเกิดมีตกลงกันไว้ในสัญญา
อ๋อสำหรับกรณียึดทรัพย์หลุดเป็นสิทธินี่ กฎหมายเขียนล็อกไว้ตั้งหากเลยครับ ในมาตรา 7291 วรรคท้ายเนี่ยบอกไว้ชัดเลยว่า ถึงแม้จะตกลงกันไว้ในสัญญาว่า ให้ลูกหนี้ต้องรับผิดในส่วนที่ขาดก็ตาม แต่ถ้าเป็นการบังคับคดีโดยเอาทรัพย์หลุดเป็นสิทธิแบบเนี้ยลูกหนี้ก็ไม่ต้องรับผิดในส่วนที่ขาดนั้นครับ ถือว่าเจ้าหนี้ได้ตัวทรัพย์ไปแล้ว ก็ให้จบกันไปแค่นั้น
แล้วถ้าเกิดว่าหนี้ก้อนนั้นมันมีผู้ค้ำประกันอยู่ด้วยล่ะคะ พอขายทรัพย์จำนองได้เงินไม่พอ เจ้าหนี้จะหันไปไล่เบี้ยเอากับผู้ค้ำประกันต่อได้ไหมคะ
ได้ครับ การที่บังคับจำนองไปแล้วได้เงินไม่ครบเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าหนี้ของผู้ค้ำประกันจะหายไปด้วยนะครับ เจ้าหนี้หรือผู้รับจำนองก็ยังคงมีสิทธิ์ไปเรียกร้องเอากับผู้ค้ำประกันได้ตามปกติเลยครับ
ตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ในสัญญาค้ำประกัน
อันนี้ก็มีกฎหมายรองรับไว้ในมาตรา 7271 ครับผม
โอเคค่ะ ชัดเจนมากเลยค่ะ เรื่องวิธีการที่เจ้าหนี้จะบังคับจำนอง แล้วก็ผลที่ตามมาต่างๆ ทีนี้ขอเปลี่ยนมุมมองบ้างนะคะ มาดูฝั่งของคนที่อาจจะไม่ได้เป็นคนก่อหนี้ แต่ว่าดันมารับทรัพย์ที่ติดจำนองมา ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ผู้รับโอนทรัพย์สินซึ่งจำนองเนี่ยสมมุติว่าเราไปซื้อบ้านต่อจากคนอื่น หรือว่าได้รับมรดกมาปรากฏว่าบ้านหรือที่ดินผืนนั้นน่ะมันติดจำนองกับธนาคารอยู่ คนที่รับโอนมาอย่างเราเนี่ยมีสิทธิมีหน้าที่ตามกฎหมายยังไงบ้างคะ
ครับ ประเด็นนี้เจอบ่อยมากเลยครับในชีวิตจริง หลักการสำคัญที่สุดเลยที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ คือการจำนองเนี่ยมันตกติดไปกับตัวทรัพย์ มันเป็นสิทธิประเภทหนึ่งที่กฎหมายเรียกว่าทัพยสิทธินะครับ คือมันเกาะติดอยู่กับตัวทรัพย์สินนั้นเลย ไม่ว่าทรัพย์นั้นจะโอนเปลี่ยนเจ้าของไปกี่ครั้งกี่หนก็ตาม ภาระจำนองก็จะตามติดไปด้วยเสมอ ดังนั้นคนที่รับโอนทรัพย์มาไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม ซื้อมารับมรดกหรือได้มาโดยเสน่หา ก็จะได้รับทรัพย์นั้นมาพร้อมกับภาระจำนองที่มันติดอยู่แต่เดิมนั่นแหละครับ
หมายความว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นคนไปกู้เงิน หรือว่าไม่ได้เซ็นสัญญาจำนองเองเลย แต่ถ้าเจ้าของเดิมเขาไม่จ่ายหนี้ เจ้าหนี้ก็ยังสามารถตามมาบังคับจำนองเอากับทรัพย์ที่ตอนนี้อยู่ในมือเราได้อยู่หรือคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือความเสี่ยงที่ผู้รับโอนต้องเจอเลย แต่ว่ากฎหมายก็ไม่ได้ใจร้ายซะทีเดียวนะครับ ก็ให้สิทธิแก่ผู้รับโอนทรัพย์สิน ซึ่งจำนองไว้หลายอย่างเหมือนกัน เพื่อใช้ป้องกันตัวเอง สิทธิที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ สิทธิไถ่ถอนจำนองครับ ตามที่ระบุไว้ในมาตรา 736
ไถ่ถอนจำนอง ก็คือเราในฐานะเจ้าของคนใหม่ สามารถใช้เงินตัวเองไปจ่ายหนี้แทนเจ้าของเดิมเพื่อปลดจำนองออกจากทรัพย์ของเราได้ แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ผู้รับโอนเนี่ยมีสิทธิเต็มที่เลยที่จะเสนอตัวเข้าไปชำระหนี้จำนองนั้นๆ ก็คือทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยที่ยังค้างอยู่ ให้กับเจ้าหนี้หรือผู้รับจำนอง เพื่อแลกกับการปลดภาระจำนองออกจากทรัพย์สินที่ตอนนี้ตัวเองเป็นเจ้าของอยู่
แล้วถ้าเราอยากจะใช้สิทธิไถ่ถอนนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ มีขั้นตอนอะไรที่ต้องทำเป็นพิเศษไหม
ได้ทรัพย์นี้มายังไง เสนอจะจ่ายเงินเท่าไหร่ จะจ่ายที่ไหนเมื่อไหร่ ถ้าผู้รับจำนองเขาโอเค รับเงินไป จำนองก็ระงับไป ทรัพย์ของเราก็เป็นอิสระ แต่ถ้าเกิดผู้รับจำนองเขาไม่ยอมรับเงิน หรือบ่ายเบี่ยงไม่ยอมให้เราไถ่ถอนง่าย ๆ กฎหมายก็ให้ทางออกแก่ผู้รับโอนไว้อีกครับ โดยให้สิทธิเอาเงินจำนวนที่เราเสนอจะไถ่ถอนนั่นแหละ ไปวางทรัพย์ไว้ที่สำนักงานวางทรัพย์ของกรมบังคับคดีได้เลย การวางทรัพย์ที่ทำถูกต้องตามเงื่อนไขแบบนี้ กฎหมายถือว่ามีผลทำให้ทรัพย์สินนั้นหลุดพ้นจากจำนองทันทีเลยนะครับ
โห มีทางออกให้แบบนี้ด้วยดีจังเลยค่ะ แล้วการใช้สิทธิไถ่ถอนนี่ เราต้องรอให้เจ้าหนี้เขาเริ่มฟ้องบังคับจำนองก่อนไหมคะ หรือว่าพอเรารู้ว่าทรัพย์ติดจำนองอยู่ เราก็เดินเข้าไปเสนอขอไถ่ถอนได้เลย
ไม่ต้องรอครับ มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาเคยวินิจฉัยไว้เป็นบรรทัดฐานแล้วนะครับว่า ผู้รับโอนทรัพย์สินซึ่งจำนองเนี่ยมีสิทธิเสนอขอไถ่ถอนจำนองได้ทันทีเลย ไม่จำเป็นต้องรอให้ผู้รับจำนองเขาเริ่มกระบวนการฟ้องร้องก่อนแต่อย่างใดครับ
นอกเหนือจากสิทธิไถ่ถอน ซึ่งดูเป็นสิทธิหลักแล้วเนี่ย ผู้รับโอนยังพอจะมีสิทธิอย่างอื่นอีกไหมคะ
สิทธิรับช่วงสิทธิ อันนี้คล้ายๆกับที่คุยกันไปก่อนหน้า คือถ้าผู้รับโอนใช้เงินตัวเองจ่ายหนี้ไถ่ถอนจำนองไปแล้วเนี่ย ตัวผู้รับโอนก็จะกลายไปเป็นเจ้าหนี้ของลูกหนี้คนเดิมแทน สามารถไปไล่เบี้ยเรียกเงินที่จ่ายไปคืนจากลูกหนี้เดิมได้ สิทธิขอให้บังคับจากทรัพย์อื่นก่อน ในบางกรณีนะครับ เช่น ถ้าลูกหนี้เดิมเขามีทรัพย์สินอื่นอีกที่จำนองไว้กับเจ้าหนี้รายเดียวกันนี้ ผู้รับโอนก็อาจจะร้องขอให้เจ้าหนี้เนี่ยไปบังคับเอากับทรัพย์ชิ้นอื่นของลูกหนี้ให้หมดก่อนได้ ก่อนที่จะมาบังคับเอากับทรัพย์ที่อยู่ในมือเรา สิทธิได้ค่าทดแทนถ้ามีการปรับปรุงทรัพย์ อันนี้ก็คือถ้าสุดท้ายแล้วทรัพย์นั้นมันถูกยึดไปขายทอดตลาด หรือถูกฟ้องเอาหลุดเป็นสิทธิไป แต่ก่อนหน้านั้นผู้รับโอนได้เคยลงทุนลงแรงไปปรับปรุงซ่อมแซมทำให้ทรัพย์นั้นมันมีมูลค่าสูงขึ้น ผู้รับโอนก็มีสิทธิที่จะได้รับชดเชยค่าใช้จ่ายในส่วนที่ทำให้ทรัพย์ดีขึ้นนั้นคืนมาด้วยครับ
ฟังดูแล้วก็มีสิทธิที่ช่วยคุ้มครองผู้รับโอนอยู่พอสมควรเลยนะคะ แล้วในทางกลับกันล่ะคะ ผู้รับโอนมีหน้าที่อะไรที่ต้องปฏิบัติตามบ้างไหมคะ
หน้าที่หลักๆก็คือ ข้อแรกเลย ก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงครับว่าทรัพย์ที่ตัวเองได้มานั้น มันมีภาระจำนองติดพันอยู่ ข้อ 2 ก็ต้องยอมให้ผู้รับจำนองเข้ามาบังคับจำนองได้ตามสิทธิของเขา หากว่าหนี้ประธานที่จำนองค้ำประกันไว้นั้น มันไม่มีการชำระหนี้จากลูกหนี้ตัวจริง และข้อ 3 ก็คือ ต้องรับผิดชอบ หากตัวเองไปทำให้ทรัพย์นั้นเสียหาย แต่ความรับผิดชอบตรงนี้ กฎหมายบอกว่าจะเกิดขึ้นก็ตอนเมื่อหลังจากที่ได้รับหนังสือบอกกล่าวจากผู้รับจำนองแล้ว ว่าจะมีการบังคับจำนองนะครับ ไม่ใช่รับผิดชอบตั้งแต่แรก
สรุปง่ายๆก็คือ การซื้อหรือรับโอนทรัพย์ที่ติดจำนองมาเนี่ย มันก็มีความเสี่ยงอยู่ ตรงที่เจ้าหนี้เดิมเขายังตามมายึดทรัพย์เราได้ แต่กฎหมายก็ไม่ได้ปล่อยให้เรามือเปล่า ยังให้สิทธิสำคัญคือการไถ่ถอน เพื่อเคลียร์ปัญหานี้ได้ด้วยตัวเอง
ถูกต้องครับ ก็เป็นการพยายามสร้างจุดสมดุลนะครับ ระหว่างสิทธิของเจ้าหนี้ กับการคุ้มครองคนที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องภายหลังอย่างสุจริต
คำถามก็คือ แล้วทั้งหมดนี้มันจะไปจบลงที่ตรงไหน ไอ้สัญญาจำนองที่ทำกันไว้เนี่ยมันจะสิ้นสุดลงหรือว่าระงับไปได้เมื่อไหร่ แล้วก็เพราะเหตุผลอะไรได้บ้างคะ
ครับ เรื่องความระงับสิ้นไปของสัญญาจำนองเนี่ย กฎหมายกำหนดเหตุไว้หลายประการเลยครับ อยู่ในมาตรา 744 สัญญาจำนองจะถือว่าสิ้นสุดลงทันทีเลย เมื่อมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งดังต่อไปนี้เกิดขึ้นครับ ข้อแรก เมื่อหนี้ประธานระงับไป อันนี้สำคัญที่สุดเลย เพราะอย่างที่บอกครับว่าจำนองเป็นสัญญาอุปกรณ์ คือมันมีอยู่เพื่อค้ำประกันหนี้ประธาน อย่างหนี้เงินกู้ ดังนั้นถ้าหนี้ประธานมันจบลง ไม่ว่าจะด้วยเหตุอะไรก็ตาม เช่น ลูกหนี้จ่ายเงินคืนครบแล้ว เจ้าหนี้ปลดหนี้ให้ มีการหักกลบลบหนี้กัน หรือเกิดกรณีหนี้เกลื่อนกลืนกัน คือลูกหนี้กับเจ้าหนี้กลายเป็นคนคนเดียวกันไป สัญญาจำนองที่ค้ำประกันหนี้นั้นอยู่ ก็ต้องระงับตามไปด้วย แต่ว่ามีข้อยกเว้นสำคัญมากที่เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อนะครับ คือท่านหนี้ประธานระงับเพราะขาดอายุความ อันนี้ไม่ทำให้จำนองระงับนะครับ
อ๋อค่ะ
ข้อ 2 เมื่อผู้รับจำนองปลดหนี้ให้แก่ผู้จำนอง อันนี้คือเจ้าหนี้ยอมยกเลิกภาระจำนองให้แก่เจ้าของทรัพย์ไปเลย การปลดหนี้จำนองแบบนี้กฎหมายบอกว่าต้องทำเป็นหนังสือไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ ข้อ 3 เมื่อผู้จำนองหลุดพ้นจากหนี้ อันนี้อาจจะเกี่ยวเนื่องกับกรณีที่เราคุยกันไปแล้ว เช่น กรณีที่ขายทอดตลาดทรัพย์ แล้วได้เงินไม่พอ แต่กฎหมายบอกว่าลูกหนี้ต้องรับผิดในส่วนที่ขาดแล้ว ตามหลักมาตรา 733 แบบนี้ก็ถือว่าผู้จำนองหลุดพ้นไป จำนองก็ระงับ ข้อ 4 เมื่อมีการถอนจำนอง อันนี้อาจจะโดยการตกลงกันระหว่างคู่สัญญาเอง หรืออาจจะเป็นกรณีที่มีการเปลี่ยนหลักประกันใหม่ แล้วถอนจำนองอันเก่าออกไป ข้อ 5 เมื่อมีการขายทอดตลาดทรัพย์ตามคำสั่งศาล อันนี้ก็ชัดเจนครับ ไม่ว่าจะเป็นผลมาจากการฟ้องบังคับจำนองโดยตรง หรือเป็นกรณีอื่น ๆ ที่ศาลมีคำสั่งให้ขายทรัพย์นั้น และข้อสุดท้ายเมื่อมีการเอาทรัพย์จำนองหลุดเป็นสิทธิ์ ก็คือตามวิธีที่ 2 ที่เราคุยกันไปตอนต้น ถ้าเจ้าหนี้ฟ้องชนะคดี ได้กรรมสิทธิ์ในทรัพย์นั้นไปเลย สัญญาจำนองเดิมก็ต้องถือว่าจบไปครับอ๋อมีอีกกรณีหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันครับ คือ กรณีหนี้เกลื่อนกลืนกันในส่วนจำนอง ถ้าจะพูดให้ง่าย ๆ ก็คือ การที่ตัวผู้รับจำนองหรือเจ้าหนี้นั่นแหละครับ กลายมาเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่จำนองนั้นเสียเอง ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามนะครับ เช่น เจ้าหนี้ไปประมูลซื้อทรัพย์นั้นได้เองจากการขายทอดตลาด หรืออาจจะรับโอนทรัพย์ชิ้นนั้นมาจากผู้จำนองโดยตรงเลย พอเจ้าหนี้กลายเป็นเจ้าของทรัพย์เอง สิทธิจำนองที่ตัวเองเคยมีเหนือทรัพย์นั้น มันก็ไม่มีความหมายอะไรอีกต่อไปแล้ว ถูกไหมครับ มันก็ต้องระงับไปโดยปริยาย
โอ้โห ฟังดูมีหลายเหตุเลยค่ะที่ทำให้สัญญาจำนองมันสิ้นสุดลงได้ แต่เมื่อกี้นี้มีประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วดิฉันคิดว่าหลายคนอาจจะแปลกใจเหมือนกัน คือเรื่องอายุความอะค่ะ ที่บอกว่าต่อให้หนี้ประธาน เช่นหนี้เงินกู้ มันขาดอายุความไปแล้ว คือฟ้องร้องเรียกเงินโดยตรงจากลูกหนี้ไม่ได้แล้ว แต่มันกลับไม่ทำให้สัญญาจำนองระงับไปด้วย อันนี้มันเป็นไปได้ยังไงคะช่วยขยายความตรงนี้หน่อยค่ะ มันฟังดู ขัดกับความรู้สึกนิดหน่อยนะคะ
ครับ ใช่เลยครับ นี่คือหลักกฎหมายที่สำคัญมาก ๆ และคนมักจะเข้าใจผิดกันบ่อยจริง ๆ ครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 745 เนี่ย เขียนไว้ชัดเจนและตรงไปตรงมามาก ๆ เลยครับว่า การที่หนี้อันเป็นประธานนั้นขาดอายุความไป หามีกระทบกระทั่งถึงสิทธิผู้รับจำนอง ซึ่งจะบังคับเอาแก่ทรัพย์สินที่จำนองไม่
เดี๋ยวนะคะ แปลว่าถึงแม้ว่าหนี้เงินกู้เนี่ย มันจะขาดอายุความไปแล้ว สมมุติว่า 10 ปีผ่านไป เจ้าหนี้ฟ้องเรียกเงินกู้จากตัวลูกหนี้โดยตรงไม่ได้แล้ว แต่ว่าเจ้าหนี้คนเดิมก็ยังสามารถฟ้องบังคับจำนอง เพื่อจะยึดบ้านหรือที่ดินที่เคยจำนองไว้เป็นประกันได้อยู่อย่างนั้นเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ ชัดเจนตามนั้นเลยครับ นี่คือพลังของทรัพยาสิทธิที่เราพูดถึงกันนั่นแหละครับ ว่ามันผูกติดกับตัวทรัพย์จริง ๆ ผู้รับจำนองยังคงมีสิทธิฟ้องร้องเพื่อบังคับคดี เอาเฉพาะกับตัวทรัพย์สินที่จำนองไว้ได้เสมอเลยนะครับ แม้ว่าจะไม่สามารถฟ้องเรียกเงินให้ตัวลูกหนี้ต้องรับผิดเป็นการส่วนตัวได้แล้วก็ตาม เพราะว่าสิทธิเรียกร้องในหนี้เงินกู้ที่เป็นหนี้ประธานมันหมดอายุความฟ้องร้องไปแล้ว แต่สิทธิเหนือทรัพย์จำนองยังอยู่ มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาเยอะแยะเลยครับ ที่ยืนยันหลักการนี้ไว้อย่างมั่นคง
สุดยอดเลยค่ะ เป็นจุดที่ต้องระวังมาก ๆ จริง ๆ แสดงว่าถึงแม้คดีเงินกู้จะหมดอายุความไปแล้ว แต่ว่าตัวทรัพย์สินที่เป็นหลักประกันเนี่ยยังคงติดคดีได้อยู่เสมอเลย แล้วมันมีข้อจำกัดอะไรบ้างไหมคะ หรือว่าเจ้าหนี้ก็ยังบังคับได้เต็มที่เหมือนเดิมทุกอย่าง
มีข้อจำกัดครับ ถึงแม้จะยังฟ้องบังคับจำนองที่ตัวทรัพย์ได้อยู่ แต่มาตรา 745 ก็เขียนจำกัดสิทธิไว้อย่างหนึ่งเหมือนกันครับ คือผู้รับจำนองจะเรียกเอาดอกเบี้ยที่ค้างชำระในการจำนองนั้น ผ่านการบังคับจำนองนี้ได้ย้อนหลังไม่เกิน 5 ปีเท่านั้นครับ ถึงแม้ว่าในความเป็นจริง ลูกหนี้อาจจะค้างดอกเบี้ยมานานกว่านั้นก็ตาม แต่เวลาบังคับจำนองในกรณีที่หนี้ประธานขาดอายุความไปแล้ว จะคิดดอกเบี้ยย้อนหลังให้ได้แค่ 5 ปี อันนี้ก็เป็นไปตามหลักเรื่องอายุความเรียกร้องดอกเบี้ยค้างชำระ 5 ปีตามปกติครับ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วค่ะ คือยังยึดทรัพย์ได้ แต่ถ้าจะเอาดอกเบี้ยที่ค้างๆกันมานานเป็น10 ปี ผ่านการยึดทรัพย์ในครั้งนี้จะได้แค่ 5 ปีล่าสุดเท่านั้น แล้วตัวสิทธิจำนองเองล่ะคะ มันมีอายุความในการฟ้องบังคับไหมคะ หรือว่าอยู่ยงคงกระพันฟ้องแม่ตลอดไปไม่มีหมดอายุ
สิทธิในการฟ้องบังคับจำนองเองก็มีอายุความเหมือนกันครับ ไม่ใช่ว่าจะฟ้องเมื่อไหร่ก็ได้ตลอดไป ตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่อ้างอิงหลักกฎหมายทั่วไปเรื่องอายุความ ก็ถือว่าสิทธิเรียกร้องให้บังคับจำนองนี้มีอายุความ 10 ปีครับ โดยจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่เจ้าหนี้อาจจะใช้สิทธิบังคับจำนองได้ เช่น อาจจะนับจากวันที่ลูกหนี้ผิดนัด และเจ้าหนี้ได้ทำตามขั้นตอนต่างๆ เช่น ส่งหนังสือบอกกล่าวครบถ้วนแล้วเป็นต้นครับ
โอ้โห วันนี้เราเจาะลึกเรื่องจำนองกันไปหลายแง่มุมมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่วิธีที่เจ้าหนี้จะบังคับเอากับทรัพย์ ซึ่งก็มี 2 แบบหลักๆ คือ ฟ้องขายทอดตลาดกับฟ้องเอาทรัพย์หลุดเป็นสิทธิ ซึ่งก็รู้แล้วว่าทำได้ยากมาก ไปจนถึงสิทธิของคนนอกที่อาจจะมารับโอนทรัพย์จำนอง โดยเฉพาะสิทธิสำคัญคือการไถ่ถอน แล้วก็ปิดท้ายด้วยเหตุที่ทำให้สัญญาจำนองมันสิ้นสุดลง ซึ่งจุดที่ พีคที่สุดหรือน่าสนใจที่สุดก็คงเป็นเรื่องอายุความของหนี้ประธานเนี่ยแหละค่ะ ที่ถึงแม้จะขาดไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้ทำให้จำนองระงับไปด้วย แค่ไปจำกัดสิทธิในการเรียกดอกเบี้ยค้างจ่ายย้อนหลังเท่านั้นเอง พอได้ฟังแบบนี้แล้วก็ทำให้เห็นภาพรวมแล้วก็ความเชื่อมโยงของประเด็นต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ
ใช่ครับ จะเห็นว่ากฎหมายพยายามอย่างมากเลยนะครับ ที่จะสร้างสมดุลระหว่างการคุ้มครองสิทธิของเจ้าหนี้ ให้เขามั่นใจได้ว่าจะได้รับชำระหนี้คืนจากหลักประกันที่เขารับไว้ กับอีกด้านหนึ่ง คือการให้ความเป็นธรรมกับฝ่ายลูกหนี้ แล้วก็บุคคลภายนอกที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น ผู้รับโอนทรัพย์ หรือแม้แต่ผู้ค้ำประกันก็ตาม มันมีกลไกที่ซับซ้อน แต่ก็พยายามหาจุดที่มันลงตัวที่สุดนะครับ
จริงค่ะ เป็นการชั่งน้ำหนักระหว่างผลประโยชน์ของหลาย ๆ ฝ่ายเลย
ทีนี้พอเราเห็นความซับซ้อนเหล่านี้แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่มีผู้รับโอนทรัพย์เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเรื่องอายุความที่มันส่งผลกระทบไม่เหมือนกันเลยระหว่างหนี้ประธานกับตัวจำนองเอง มันก็มีคำถามชวนให้คิดต่อนะครับว่าการที่เราใส่ใจในการทำเอกสารหลักฐานต่างๆ ให้มันชัดเจนให้มันรัดกุมตั้งแต่ตอนเริ่มทำสัญญาจำนองเลย รวมถึงการดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆ ที่กฎหมายกำหนดไว้เป๊ะๆ ในระหว่างทาง อย่างเช่น การส่งหนังสือบอกกล่าวให้ถูกคน ถูกเวลา ถูกต้องตามแบบเนี่ย มันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนกันนะ ในการที่จะช่วยป้องกันปัญหาข้อพิพาทที่มันอาจจะตามมา หรือว่าช่วยลดความเสี่ยงจากผลลัพธ์ที่เราอาจคาดไม่ถึงได้ ในเรื่องจำนองที่ดูผิวเผินเหมือนจะตรงไปตรงมา แต่จริง ๆ แล้วมันมีรายละเอียดปลีกย่อยซ่อนอยู่มากมายแบบนี้
เพราะฟังดูแล้วเหมือนว่าความใส่ใจในรายละเอียดของเอกสารสัญญา แล้วก็การปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมายให้ถูกต้องครบถ้วนตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยน่าจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะ ที่จะช่วยลดความเสี่ยง แล้วก็ป้องกันปัญหาปวดหัวในเรื่องที่ซับซ้อนอย่างการจำนองนี้ได้ไม่น้อยเลยจริง ๆสำหรับการสนทนาเจาะลึกของเราในวันนี้ ก็คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ